โอ้โหเป็นประตูที่สวยงามเลยครับ บอลทะลักออกไปนี่ต่างฝ่ายต่างไปโอ้โหรอดจากการเสียประตูไปนะครับผู้รักษาประตูเซฟได้ครับบอลชนเสาครับ และก็เป็นอีกครั้งครับที่ผู้รักษาประตูเซฟได้สวยงามเลยครับเป็นการป้องกันที่ดีเยี่ยมมากครับ และเขาก็เซฟไว้ได้อีกแล้วครับ ตอนนี้เกมต้องหยุดแล้วครับ ผู้รักษาอันเดรียเบลอตติทำได้ครับ และจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห โอ้โหเซฟได้สุดยอดจริงๆ และลูกนี้ยิงเลยครับ ลูกนี้ทำได้อย่างยอดเยี่ยมเลยครับ และก็เป็นโอกาสลองส่งของเขาเลยครับ เป็นโอกาสทองของเขาครับ และลูกนี้เป็นประตูครับ ลูกนี้เกือบจะเป็นโอกาสที่จะได้ลุ้นประตูของพวกเขาแล้วนะครับแต่สุดท้ายก็ต้องบอกว่าผู้ช่วยตัดสินถือว่ายัง ลูกนี้ก็เรียบร้อยครับ
เปาโล ดิบาลา
โอ้เขาเลี้ยงผ่านตัวประกบไปและจังหวะนี้ยิงเลยครับโอ้โห